เอามัมลูก วีจิมัมมัมนะ อ้ำอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะสาวน้อยอืม อ้ำมัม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  อืม อ้ำเก่งมากเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากลูก หัวยุ่งใช่ อ้ำ โอ้ยเก่งมาก เก่งมากค่ะ อ้ำอ้ำเร็วอ้ำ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 เออ เก่งมาก ค่ะ อือหือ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 อ้ำอ้ำอ้ำคนเก่งเร็วคนเก่งหม่ำให้ป๊าป๊าดูหน่อยหม่ำหม่ำเร็วนี่ นี่ เก่งมากเก่งมากเก่งที่สุดเลย เนอะ เนอะเก่งที่สุดเลยโอ้ย อ้ำโอ้ย อืมต้องชมต้องชม นะเก่งมาก เก่งมากค่ะ อ้ำ เออ เดี๋ยวค่อยเช็ดปากทีเดียวนะคะ นะ นะ อ้ำ อ้ำเร็วลูกเร็วเร็วอ้ำ อ้ำเร็วอ้ำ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  อ้ำเออ เออเก่งมาก โอ้โห อ้ำอ้ำ แน่เวลาอ้ำต้องหันมามองกล้องหน่อยนะ นี่ อ้ำกินน้ำหน่อยอึ๊บ
แบ๊ อ่า
อะไรอ่ะ
อ่า อ่า อ่ายังยังค่ะ
ยังยัง
อ่า
ยัง
อ่า อ่า